จากสถานการณ์นะครับรถบัสทัศนศึกษาที่เกิดเพลิงไหม้เมื่อวานนี้เกิดโศกนาฏกรรมอย่างร้ายแรงล่าสุดมีการตรวจเช็คกันนะครับว่ารถเนี่ยจดทะเบียนครั้งแรกในปี สองพันห้าร้อยสิบสาม ในขณะนั้นเนี่ยระบุประเภทนะครับว่าเป็นรถโดยสารไม่ประจำทาง โดยหากรวมอายุตั้งแต่จดทะเบียนครั้งแรกอายุการใช้งานรวม ห้าสิบสี่ ปีแล้วนะครับโดยยื่นกับกรมการขนส่งโดยที่ไม่ได้แจ้งรายละเอียดในการยื่นว่ารถคันนี้เนี่ยเป็นรถที่ติดตั้งก๊าซ เอ็น จี วี ครับ โดยมีการดัดแปลงสภาพรถด้วยนะครับจากรถยี่ห้อหนึ่งเป็นอีกยี่ห้อหนึ่งและนำเครื่องยนต์เนี่ยมาใส่นะครับ โดยตอนทำประกันเนี่ยแจ้งกับทางประกันนะครับว่ามีการติดตั้งก๊าซ เอ็น จี วี ซึ่งมีผู้ประกอบการนะครับเขาก็ยืนยันออกมาอีกครั้งหนึ่งนะครับว่ารถมีการตรวจเช็คทางวิศวกรรมตลอดจนมีการตรวจอายุเรื่องของสมรรถนะรถตลอดอย่างสม่ำเสมอ ในส่วนของประเด็นในเรื่องของประตูฉุกเฉินเนี่ยเขาแจ้งว่ามันอาจจะหนักทำให้เด็กๆกับคุณครูเนี่ยไม่สามารถเปิดออกได้นะครับแต่ยังยืนยันว่าประตูฉุกเฉินสามารถใช้ได้